เริ่มต้นของบาร์โฮสเนี่ย จุดเริ่มต้นของบาร์โฮสอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมนะ ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมนะ คือผมอ่ะพาพนักงานไปเลี้ยงอยู่ที่กรุงเทพ พาพนักงานไปเลี้ยงอยู่ที่กรุงเทพ อ่า เมื่อนั่น น้องชายเมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อาจจะ น่าจะเล่นคอนเสิร์ตอยู่แถวแถว แถวอัน ชลบุรีแถวอย่างนี้ล่ะ ก็เลยเห็นว่าเออพี่อยู่พี่อยู่นี่พี่พาพนักงานมาเลี้ยงจะมาไหมก็เลยอันมาหากัน ก็เลยเห็นเออมันเป็นแบบนี้ตัวนี่แหมมันเป็นยังไงยังสี่ตัวนี่แหมพี่โน้ตเฮ็ดบอผมได้เพิ่น บิ๊กเป็นคนที่แบบคิดเร็วทำเร็ว ฉันบอกเลยนะ เก่งอ่ะฉันไม่กลัว ฉันกลัวคนเร็ว พวกเก่งๆจะคิดโดนคิดหลายคิดนั่นคิดนี่คิดบ่ได้จักเทื่อ แต่ขอยานคนเร็ว ขอยบอกเลย คู่แข่งอ่ะฉันชอบคนฉันกลัวที่สุดคือคนเร็ว คิดปุ๊บเฮ็ดปั๊บนี่กูย่านรถ เก่งฉันไม่กลัวฉันกลัวคนเร็ว เออนั่นล่ะจุด น้องไม่ได้ไปเที่ยวนะผมพาพนักงานไปเลี้ยงข่อยนะพาพนักงานไปเลี้ยงของข่อยนะ ข่อยนะพาพนักงานไปเลี้ยง ประเด็นมันน่ะนะ พาพนักงานไปเลี้ยงพนักงานออฟฟิศอยู่กรุงเทพพอดีน้องน้องทักหา พี่โน้ตอยู่ไหนก็ว่าเออพี่อยู่นี่นี่มาไหมพอมาเห็นแล้วแล้วก็อู้ อีสานยังว่ามีได้หรอพี่โน้ตพะนะพี่โน้ตอีสานเรายังไม่มีนะพะนะเห็ดบ่หลับพะนะ ยอมรับเลยเห็ดบ่หลับพะนะ เว้าปุ๊บเฮ็ดปั๊บผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลิศฉันมักแบบนี้แหละอยู่น้ำฉันได้อยู่แบบนี้ เว้าปุ๊บเฮ็ดปั๊บนี่ เก่งไม่กลัว กลัวคนเร็วเนี่ยขอยเป็นคนยานคนเร็วอย่างเดียวคิดปุ๊บเฮ็ดปั๊บนี่ ถูกใจข่อยเลย คิดปุ๊บทำปั๊บหมูเก่งๆนี่จนเสียยังได้คิดแล้วคิดอีก บ่เฮ็ดพอดี อยากทำอะไรถ้ามีกำลัง มีโน้ตฮาว ทำเลย เจอปัญหาค่อยแก้ทีหลัง ค่อยบอกเลยเจอปัญหาค่อยแก้ทีหลังพี่น้อง พอปัญหาจังแก้ บ่แม่นว่ามัวแต่คิด เป็นคน คิด ต้องมีแบบแผนต้องมีนั่นต้องมีนี่บ่ได้เฮ็ดบอกเป็นคนหมู่นี่บ่ได้เฮ็ดดอก ธุรกิจมันคือการแข่งขัน ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้เปรียบ ผู้ใดเร็วผู้ใดมีเงินผู้ใดลงมือเฮ็ดผู้นั้นได้เปรียบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ข่อยจะบอกให้เด้อ ข่อยสมน้ำหน้าอยู่เรื่องนึง สมน้ำหน้าครับ เพิ่นนั่นบ่ได้มาซิแตกหรอกน้ำมู ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อคืนไม่ได้มาซิแตกเล่ากับกับพี่ๆเลยนะ พุ่น ไปอยู่ในครัวพุ่นนะไปอยู่หลังห้านพุ่นนะสมน้ำหน้าครับ ย่างออกมาเทละเทียบัดนี้เว้ยสมน้ำหน้า สมน้ำหน้ามากนะครับบ่ได้มากินเหล้ากับข่อยเลยเมื่อคืน บอสโนตไม่ได้มีหุ้นส่วนกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะแบบว่าเป็นหุ้นกันไม่มีแต่ว่ากับซ้ำร้านเจ้าของกันละเฮ็ดซอยสุยาง ขนาดไอ้งานหลายปันไดไอ้ก็ยังได้ไปมือขึ้นนี่ก็เลย ลูกค้าร้านมานิดกับเขาสามสี่ทุ่มมือขึ้นนี่ ผู้หลักผู้ใหญ่มากินข้าวนะครับร้านมานิดเมื่อคืนนะก็ต้องดูแลท่านนิดนึงนะ เลิศมาก ฟินคลับเลิศมาก เด็กเสิร์ฟ สะอาดสะอ้าน